โมเมนต์ของใบเฟิร์นพิมพ์ชนกกับหนุ่มไอดอลสุดฮอตชาวเกาหลีอย่าง yugyeom ก็อตเจ็ดที่แฟชั่นโชว์ของโอนิซึกะไทเกอร์ นางเอกสาวชาวไทยใบเฟิร์นได้แจกความสวยผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว สาวใบเฟิร์นนั้นมาในลุคสปอร์ตชิคที่แอบเซ็กซี่เล็กๆพร้อมกับกระเป๋าลายพิมพ์เปลวไฟเปิดเนิน อกนิดๆหน้าท้องหน่อยๆ พอให้ใจสั่นถูกใจแฟนคลับทั้งชาวไทยและเทศสวยมากหน้าผมใกล้ๆคือดีไม่มากไม่น้อยแบบบกลมกล่อมเข้ากับธีมโชว์ของแบรนด์ สไตลิ่งก็ดีไม่ซ้ำใครเท่ด้วยเซ็กซี่ด้วย แบมแบมเห็นรูปหรือยังนะใดๆคยอมมี่กับใบเฟิร์นสวยหล่อมากนะทับใจเคมีเข้ากันสุด สวยจริงไม่ต้องพูดเยอะโลกมันก็จะเอียงเอียงหน่อยขิงข่าตะไคร้ต้องมาแล้วเราเป็นคนเชื่อเรื่องพรหมลิขิตมากกว่าความบังเอิญอยู่ไทยเกาหลีไม่เจอมาเจอกันที่มิลานไม่คิดว่าจะมาเจอกันได้มิลานลุกเป็นไฟแล้วค่ะคุณเฟิร์นสวยมาก แมกกาซีนไทยเล่มไหนจะเอามาถ่ายปกคะมาค่ะพร้อมซื้อมากจะใบเฟิร์นขึ้นปกคู่กับน้องยูคยอมหรือจะแยกปกก็จะซื้อค่ะตอนนี้อากาเซ่น่ารักมากกว่าหน่อยนึงอากาเซ่ใจดีติดแฮชแท็กใบเฟิร์นพิมพ์ชนกแอมให้ด้วยตลอดเลยขอบคุณอีกครั้งนะคะลุคของทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน